Pericardial effusion นะคะ หรือว่ามีน้ำรอบเยื่อหุ้มหัวใจเนาะ มันก็ทำให้หัวใจอ่ะมันถูกกดเบียดแล้วก็เลือด บีบตัวออกจากหัวใจได้ลดลง ทีนี้การรักษาก็คือ pericardiocentesis นะคะ ก็คือการดูดน้ำออกทันทีเนาะ ถ้าไม่ได้รับการดูดน้ำออกทันทีเกิดอะไรขึ้น เป็นภาวะ life threatening ของเคสเลยก็คือเกิดเป็น cardiac tamponade cardiac tamponade คืออะไรก็คือ อภาวะที่มีน้ำหรือเลือดบีบรัดหัวใจ หัวใจเรานะคะมันก็เหมือนอโดนเอาไปวางไว้ในถังอะไรสักอย่างที่อยู่ในน้ำอยู่ในเลือดอะค่ะทำให้เลือดจะเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้ทำให้คนไข้อะเกิดภาวะช็อกเนาะ sign เด่นๆที่ชอบออกข้อสอบเลยนะคะ ก็คือมีสาม sign ให้จำให้ได้เลย หนึ่ง บี พี drop สอง jugular venous distension หรือว่า คอบวมเนาะหลอดเลือดดำที่คอโป่งพอง แล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่ชอบออกก็คือ muffled heart sound ก็คือเหมือนพออหัวใจเราอะ่ะมันถูก แช่อยู่ในน้ำในเลือดอะไรอย่างเงี้ยพอจะฟังเสียงหัวใจมันก็ฟังได้เบาเนาะฟังได้น้อยนะคะ ส่วนอาการอื่นๆที่พบได้ในเคสมีอะไรก็อาจจะมี narrow pulse pressure dyspnea เหนื่อยเนาะแล้วก็ tachypnea หายใจเร็ว heart rate เร็ว tachycardia นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ pulsus paradoxus นะคะ ก็คือเป็น คนไข้อะจะมี systolic บี พี drop ขณะหายใจเข้านะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค